ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรผู้นำสื่อมวลชนหัวใจสุขภาพค่ะ แล้วก็ขอให้อาจารย์เฉลิมชัยอยู่ด้านบนก่อนนะคะ เพราะว่ามีศิลปินดารานักแสดงที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะคะ กับรางวัลคนดีศรีนครินทร์ผู้สุขภาวะ ผู้นำรุ่นใหม่หัวใจสุขภาพค่ะเพิ่งจะเดินทางมาร้อนๆเลยนะคะขอเชิญคุณนันซินีนามวงศ์ค่ะ Nooknick AF6 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราด้วยนะคะติดงานอยู่เยอะเลยคนนี้ ยินดีด้วยค่ะ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ใส่ใจและก็ห่วงใยสุขภาพของตนเอง ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ นะคะขอเชิญคุณสุธารัตน์มานะยิ่งค่ะ ด้านบนเวทีเลยนะคะ เป็นศิลปินดาราของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ คนนี้กินนารีสีรุ้งเลยนะคะ เป็นศิลปินดาราค่ะ วันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากศิลปินดารานักแสดงจากช่องต่างๆ แล้วก็ค่ายต่างๆนะคะให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวกับเราในวันนี้ด้วย แล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านเลยที่ได้รับรางวัลผู้นำรุ่นใหม่หัวใจสุขภาพกลับบ้านไปด้วยนะคะ อาจจะยืนด้านหน้าได้นะคะ อันนี้ยืนเรียงตามความสวยหรือเปล่าเอ่ย แล้วก็สำหรับท่านอื่นนะคะที่ได้รับรางวัลอื่นๆนะคะ ก็ขอให้อยู่ก่อนนะคะ ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ ยินดีด้วยสำหรับศิลปินดารานักแสดง ทุกท่านเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนี้ไปค่ะ ก็ขอให้เป็นคนที่ใส่ใจห่วงใยแล้วก็รักสุขภาพของตนเองบุคคลรอบข้างและก็ครอบครัวต่อไปนะคะ ขอเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรผู้สุขภาวะ ผู้นำชุมชนหัวใจสุขภาพค่ะ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะกับทั้งสามท่านด้านบนเวทีค่ะค่ะ ศาสตราจารย์ดร.วิรุณตั้งเจริญอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยรีพันธ์ประธานคณะดำเนินงานศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและนายแพทย์สมดีรัตนวิบูลย์ค่ะผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ร่วมถ่ายภาพนะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลผู้สุขภาวะผู้นำชุมชนหัวใจสุขภาพค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นชมรมจิตอาสานะคะซึ่งเป็นผู้สูงอายุค่ะ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นอีกหนึ่งทีมนะคะที่มีความห่วงใยรักสุขภาพของตัวเองบุคคลรอบข้างแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วยนะคะ ยินดีด้วยกับทุกท่านเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ รางวัลนี้นะคะ ขยับนิดนึงนะคะจะได้ไม่ตกเฟรมค่ะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์ดร.วิรุณ อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ผู้ช่วยศาสตรา
วันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยคุณ แล้วก็ดี คนที่เขียนโปรแกรม ทานอาหารเนี่ย เป็นแขกเป็นแขกเชิญ เป็นแขกเชิญเป็นแขกอาจารย์สิริภา
ประกรรมรุ่นสมัยคุณแม่สอนเป็นปีแรก10 ปีที่แล้ว มาเชิญท่านพี่การไว้ก่อน เฮ้ยพี่ๆที่โรงพยาบาลพี่ๆน่ารักที่สุด ลูกดิฉันสวยไหมคะ เขาเรียนเอกจีนบอกให้มาเรียนวิทย์คณะเราไม่ยอมเรียนตอนแรกมาเรียนคณะมัน
เขาทำเสื้อเก่งมาก
พารากอน เอ้ยไผ่เหรอสมัยนี้เหรอแม่ไปไม่ทัน กี่โมงอะเนี่ยนะปัจนะทุ่มหนึ่งคุณลูกไปค่ะ ค่ะ